สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ กับผมบอยพารวยนะครับจะมาสอนวิธีการผสมฮอร์โมน ฉีดปลา ฮอร์โมนกระตุ้น การ แตกไข่ฮอร์โมนกระตุ้นทำให้ไข่สุก สัตว์น้ำทุกประเภทครับผมใช้คำว่าสัตว์น้ำทุกประเภท ตัวนี้ใช้กับกุ้งฝอยก็ได้นะครับใช้กับปลาหมอก็ได้ใช้กับปลานิลก็ได้ใช้กับกบก็ได้นะครับเป็นการผสมฮอร์โมน แบบ ใช้กับสัตว์น้ำได้ทุกชนิดนะครับขั้นตอนที่1เลย เรียนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ไปซื้อ วัสดุ และอุปกรณ์ดังต่อไปนี้1คือ สลิงและเข็มฉีดยานะครับจะเอารุ่นไหนก็ได้นะครับ 2 น้ำกลั่น นะครับ 3 หลอดผสมฮอร์โมน และ 4 ซินนาแฟก 5 โมทิเลียมเอ็ม ฟังใหม่นะครับ 1 สลิงกับเข็มฉีดยา 2 น้ำกลั่นใส่แบตเตอรี่รถนี่แหละครับ 3 หลอดผสม ฮอร์โมน 4 ซินนาแฟก หลอดนี้ประมาณ 2,500 หลอดเดียวนะครับประมาณ 2,500 แล้วก็สุดท้ายก็คือโมทิเลียมเอ็ม ทีนี้เราจะผสมยังไง นะครับเราจะผสมแบบนี้ครับ เราจะทำความสะอาดอยู่ข้างในเนี่ยให้สะอาดเลยนี่ครับ ผมจะผสม1 cc นะครับก็คือตรงนี้นะ1 cc นะใช้เข็มใหญ่ถึงจะชัดเจนถ้าใช้เข็มเล็กเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ชัดเจนนะครับ ผมจึงขออนุญาตใช้เข็มใหญ่ ผสม1 cc นะครับตรงนี้นะ วิธีการทำดังต่อไปนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ หลอดละลายน้ำหลอดละลายซินนาแฟกตัวนี้ ซินนาแฟกตัวนี้1 มิลลิกรัม ได้กับน้ำ90 มิลลิกรัม ย้ำนะครับ1 มิลลิกรัม ได้เท่ากับน้ำ90 มิลลิกรัม เมื่อเราจะเอาฮอร์โมนตัวนี้ มาใช้กับปลา เราจะดูดมาแค่ ดูนะครับดูดมา ดูดขึ้นมาเลย ดูดขึ้นมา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  ปึ๊บ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้ แล้วก็ดีดดีๆนะครับดีดดีๆดูดีๆดูดีๆนะครับดูดีๆให้มันได้แค่1 มิลลิกรัม ตัวนี้เป็น2มิลลิกรัม <coughs> นี่1มิลลิกรัมคือขีดแรกนะครับ1มิลลิกรัม ทีนี้เราจะ ผสม กับน้ำกลั่นตัวนี้ ก็คือ9มิลลิกรัมเทน้ำกลั่นลงเลยครับ ดูดขึ้นมาให้ได้1ซีซี ดูดขึ้นมาให้ได้1ซีซีอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะดูให้ดีที่สุดนะครับพอ1ซีซีปั๊บคือจบนะ1ซีซีคือจบนะครับ1ซีซีคือจบ นี่คือการ ผสมซินเนแฟก กับน้ำกลั่น ขั้นตอนที่1ผ่านนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่2นำซินเนแฟก มาฉีดลงในหลอดผสม นะครับ ฉีดลงไปเลยปั๊บ พอหลอดผสมผสมเข้าด้วยกัน เป็นซินเนแฟกเจือจาง พอได้อย่างนี้มานะครับดูดอีกครั้งหนึ่งครับเราจะผสมปลานะทีนี้จะผสมปลาแล้วก็ดูดมา ดูดมาอ่ะ ทำยังไงก็ได้ครับให้ได้1 ml เหมือนกัน1มิลลิกรัมนี่ โดยประมาณ นี่ครับ ก็1เล็กๆนี่แหละครับ ฉีดลงในเนี้ยปึ๊บ ก็น้ำกลั่นเหมือนเดิมนี่แหละครับนี่แหละน้ำกลั่นดูดเอาคาขวดเลยครับ ดูดีๆนะครับอย่าให้เกิน1นะ อย่าให้เกิน1ดูดีๆนะครับให้อยู่ที่9นะอยู่1ไม่ได้นะครับ อยู่1ไม่ได้ ให้อยู่ที่9ตัวนี้ยังไม่ถึง9เราก็ดูดให้มันถึง9ครับ นี่ครับโอเค ทำไมถึงได้9อธิบายให้ฟังหน่อยสิเมื่อกี้เราได้1ไปแล้ว ตัวนี้ต้องเป็น9ครับ ถ้าตัวนี้เป็น10ตัวนี้มันจะเกิน1ครับ ถ้าเราจะฉีดปลา1กิโล ต้องได้ซินเนแฟกเจือจาง1มิลลิกรัมต่อน้ำกลั่น9มิลลิกรัม ก็ฉีดลงไป เรียบร้อย โมทิเลียมเอ็ม1เม็ดไม่ต้องบด เขย่าเลยครับนี่เดี๋ยวก็ละลาย นี่ครับ เดี๋ยวก็ละลาย นี่ครับ ง่ายๆเลย นี่ เข็มจิ้มๆหน่อยก็ได้ครับถ้ามันละลายยากแต่มันไม่ละลายยากหรอกครับจริงๆมันก็1นาทีนี่แหละ มันก็ละลาย พอละลายเสร็จ เราก็เอาฮอร์โมนตัวนี้แหละครับไปฉีดปลา เราดูดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้1 cc แล้วก็ไปฉีดปลาได้1 กิโลกรัม ทีนี้พอเราได้ฮอร์โมนมาเนี่ยขั้นตอนวิธีการฉีดปลาแต่ละ เขาเรียกว่าปลาแต่ละสายพันธุ์นะอย่างปลานิลก็ฉีดอย่างหนึ่งปลาหมอก็ฉีดอย่างหนึ่ง กุ้งก็ฉีดอย่างหนึ่งอีกทีผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีถ้าอธิบายอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับง่ายมาก ถ้าอธิบายอย่างนี้ง่ายมากอ่ะผมย้อนคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะย้อนคลิปให้นะ ทีนี้ผมจะย้อนคลิปให้ จะย้อนคลิปให้ ฟังดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ซินแฟก1:90ซินแฟก1:90นะ เราจะทำวิธีการเจือจางซินแฟกก่อนก็คือดูดขึ้นมาจืบ ให้ได้1 ml ได้1 ml อย่าเพิ่งฉีดลงในนี่ เรามาเอาน้ำกันปึ๊บดูดีๆนะเล็งให้ดีๆนะไม่ใช่ว่าฉีดเกินแล้วฉีดลงไปไม่ได้นะต้องแบบแม่นเป๊ะเลยนะครับ ปั๊บ1 ml เนี่ย อันนี้เป็น1ไม่ใช่1มิลลิกรัมแล้วครับทีนี้เป็น1 cc 1 cc ก็ฉีดลงในเนี่ยครับ ดูดเอาซินาแฟก1มิลลิกรัมก็คือขีดแรก ดูดเอาน้ำกันอีก9มิลลิกรัมมันก็จะเท่ากับ1 cc ก็ฉีดลงในนี่ปั๊บ พอผสมกันเสร็จ ก็ดูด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 เอาให้หมด มาลงในหลอดผสมปุ๊บ พอผสมเสร็จจะใช้ฮอร์โมนครับทีนี้ไปฉีดกับปลา ก็ดูดเอา ที่เราผสมอีกครั้งหนึ่งเป็น1มิลลิกรัมเหมือนกันดูดขึ้นมา1มิลลิกรัมเหมือนกันปุ๊บ ก็มาเอาน้ำกันอีก9มิลลิกรัม ปั๊บ พอบีบลงในนี่ปุ๊บก็โมทิเลียมเอ็มลง1เม็ดเขย่าเขย่าเขย่าก็จะออกมาเป็นฮอร์โมนแบบนี้ ตัวนี้ผมผสมเยอะนะครับผมผสมเยอะแล้ว เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจผมให้ย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่ง อย่างนี้เข้าใจทีนี้เราจะนำฮอร์โมนพวกนี้ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ฮอร์โมนพวกนี้ที่ทำเสร็จเนี่ยอยากจะเอาฮอร์โมนพวกนี้ไปใช้กับสัตว์น้ำนะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไร สัตว์น้ำเราถึงจะ ออกมามีไข่ที่สุกแก่มีอะไรอีกครั้งหนึ่งผมก็จะลงไปที่ฟาร์ม แล้วก็จะไปทำวิธีการผสมปลาหมอผสมพันธุ์กุ้งให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่เข้าใจ สิ่งที่เตรียมก็คือโมทิเลียม M ซิโนแฟกนะครับหลอดผสมซิโนแฟกกับน้ำกัน น้ำกันโมทิเลียม M แล้วก็สลิงนะครับฉีดยา วิธีการผสมผมให้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งว่าผมผสมยังไงนะครับ1ต่อ90ถ้าผสมแบบเข้มข้นก็คือ1ต่อ9พอได้1ต่อ9ก็ดูดเอามา1แล้วก็ไปผสมอีก9นะครับหรือถ้าเราเก่ง <coughs> ในกรณีที่เราเก่งเราดูดมาเลยเนี่ย1 cc อย่างเงี้ยครับ ฉีดลงในแก้วปั๊บ เราก็เอาน้ำกัน90หลอด นะครับไม่ใช่90หลอดครับถ้าเป็น5 cc เนี่ย อีก180หลอด ฉีดลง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  ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะสับสนให้ทำ2ขั้นตอนอย่างที่ผมพูดย้อนกลับไปดูคลิปใหม่นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ อย่างไรนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรโทรถามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาไปผสมพันธุ์กุ้งอยู่ที่ฟาร์ม เรียกร้องกันมาเยอะว่าผสมฮอร์โมนเนี่ยครับตัวที่ได้แล้วเนี่ยไปผสมใส่กุ้งผสมยังไงเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ฟาร์มในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ